สวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้เจอกันอีกแล้วนะคะเราจะมาเจอกันในวิชาประวัติศาสตร์นั่นเองนะเป็นยังไงบ้างเด็กๆทานข้าวกันหรือยังน่าจะทานแล้วแล้วก็น่าจะพร้อมที่จะเรียนแล้วใช่ไหมคะ เอาละให้เด็กๆไปหยิบเล่มนี้เนี่ยสมุดเล่มเล็กนั่นเองนะนะสมุดเล่มเล็กนะพร้อมกับดินสอยางลบนะคะเอาละ เราในระหว่างที่ครูแตนรอนะครูแตนก็จะ เปิดหน้าจอของครูแตนเหมือนกันนะ รอสักครู่นะรอสักครู่เอาละ น่าจะใกล้จะพร้อมแล้วนะคะ ทีนี้ในระหว่างที่รอนั้นนะคะ เล่มนี้นะคะเล่มนี้ของเด็กๆเอามานะคะแล้ววันนั้นจำได้ไหมเราทำกันไปแล้วสองรอบแล้วนะรอบแรกก็คือตกแต่งหน้าปกนะตกแต่งหน้าปกระบายสี ให้มันเรียบร้อยนะเขียนระบายแล้วก็เขียนชื่อตัวเองแล้วก็ระบายสีรูปนี้เห็นไหมคะเห็นไหมคะรูปนี้เด็กๆรู้ไหมว่ารูปนี้คือรูปอะไรนะจำได้ไหม อ๋อนะคะรูปนี้ก็คือสัญลักษณ์ของอะไรนั่นเองตราสัญลักษณ์ประจำจังหวัดขอนแก่นนั่นเองนะแล้ว งานที่ครูแตนให้นะพอทำอันที่สองนะครูแตนก็เลยมีงานให้เด็กๆไปหาเราทำพร้อมกันแล้วนะแต่ว่า ครูแตนให้เด็กไปหารูปของคุณลุงคนนี้นะคะข้างล่างเนี้ยนะว่าเอ๊ะคุณลุงคนนี้เนี่ยชื่ออะไรนะคุณลุงคนนี้เป็นใครคุณลุงคนนี้เป็นคนที่ดูแลประชากรในจังหวัดขอนแก่นนั่นเองนะคุณลุงคนนี้เนี่ยชื่ออะไรเขาเรียกว่าตำแหน่งของคุณลุงมีนะคุณลุงมีตำแหน่งว่าเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นนั่นเองนะเพราะว่าเราทำไปแล้วใช่ไหมคะในหน้านี้เนี่ยชื่อจังหวัดอยู่ในภูมิภาคอะไรนะจังหวัดขอนแก่นอยู่ในภูมิภาคภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือเรียกอย่างนึงว่าภาคอีสานนั่นเองนะภาคอีสานมีจำนวนทั้งหมดยี่สิบหกอำเภอนะประชากรมีประมาณหนึ่งล้านแปดแสนคนนะและผู้ว่าราชการอันนี้ที่ครูแตนให้ไปหานะและอันสุดท้ายข้างล่างดอกไม้ประจำจังหวัดก็คือดอกราชพฤกษ์หรือมีชื่อเล่นก็คือดอกคูณนั่นเองนะคุณลุงคนนี้นะเราไปดูซิคุณลุงคนนี้ชื่อจริงของคุณลุงเด็กๆเขียนยังเด็กๆไปหาไหมยังนี่ไงนะชื่อของคุณลุงคุณลุงคนนี้ชื่อว่านายสมศักดิ์จังตระกุลนั่นเองนะสระอุนะลูกไม่ใช่สระอูนะลูกนายสมศักดิ์จังตระกุลนั่นเองนะเอาละใครเขียนแล้วนะวันนี้คุณแตนก็มี มีอะไรมาให้เด็กๆดูอ่า ตั้งใจดูนะตั้งใจดูนะเอาพร้อมยังพร้อมยัง เอาละ นะคะ โอ้ โอ้โอ้เร็วจัง ผ้าไหมมัดหมี่ชนบทนะคะ โอ้มีอะไรอีกโอ้มีคำขวัญประจำจังหวัดนี้คือจังหวัดอะไรพระธาตุขามแก่นเสียงแคนดอกคูณศูนย์รวมผ้าไหมร่วมใจผูกเสียเที่ยวจุดจุดจุดนครใหญ่ไดโนเสาร์สิรินธรเนี่ยสุดเท่เหรียญทองมวยโอลิมปิกเด็กๆรู้ไหมว่าจังหวัดนี้คือจังหวัดอะไรนึกออกกันไหมเนาะ ติ๊กตัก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 จังหวัด จังหวัดจังหวัด ติ้งเน่งจังหวัดขอนแก่นนั่นเองนะจังหวัดขอนแก่นนั่นเองนะเอาละจังหวัดขอนแก่นนั้นนะมี มีคำขวัญของเขานะมีคำขวัญของเขาใครท่องได้นะจังหวัดขอนแก่นเออนะใครท่องได้มั่งจังหวัดขอนแก่นนั้นมีคำขวัญว่าอะไรเด็กๆเคยเห็นรูปนี้ไหมเด็กๆเคยเห็นตรงนี้ไหมเด็กๆลองเดาซิว่ามันอยู่ตรงไหนของจังหวัดขอนแก่นเออใครนึกออกใครนึกออกติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกมันอยู่ตรงไหนอะ มันอยู่เก่งมากมันอยู่หน้าเซ็นทรัลนั่นเองเนี่ยรูปนี้เขาเรียกว่ารูปประตูเมืองนะประตูสู่จังหวัดขอนแก่นนั่นเองเนี่ยซึ่งจังหวัดขอนแก่นนั้นเป็นเมืองหลวงเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นเมืองหลวงของภาคอีสานของเราเลยทีเดียวเนี่ยเพราะว่าเป็นศูนย์กลางของเศรษฐกิจนั่นเองนะคะมีสิ่งอำนวยความสะดวกเยอะมากนะแล้วก็เอื้อต่อการท่องเที่ยวด้วยแต่ว่าครูแตนยังไม่ได้ให้ดูอันนี้ครูแตนจะให้เด็กลองท่องก่อนนะเขาบอกว่าคำขวัญของจังหวัดขอนแก่นนะจังหวัดขอนแก่นนั้นเรามีคำขวัญนะเพราะทุกจังหวัดในประเทศไทยของเรามีคำขวัญเหมือนกันนะทีนี้จังหวัดขอนแก่นก็มีคำขวัญเหมือนกันนะ คำขวัญนี้เด็กๆได้ท่องมาตั้งแต่ป หนึ่งแล้วนะคะมีอะไรบ้างนะเขาบอกว่าไหนลองอ่านพร้อมกันนะโอ้สงสัยครูแตนเบี้ยวแน่ๆเลยนะเด็กมองเห็นชัดไหมไม่ค่อยชัดอ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะเดี๋ยวแป๊บนึง เอาละพร้อมกันหรือยัง นะเดี๋ยวจะให้อ่านพร้อมกันดูซิว่าใครจะอ่านออกบ้างนะหนึ่งสองสามพระธาตุขามแก่นเสียงแคนดอกคูณศูนย์รวมผ้าไหมร่วมใจภูเสี่ยวเที่ยวขอนแก่นนครใหญ่ไดโนเสาร์สิรินธรเน่สุดเท่เหรียญทองมวยโอลิมปิกโอ้โห ท่องได้เก่งมากอย่าลืมเดี๋ยวครูแตนจะให้ท่องนะเดี๋ยว สักอีกสักสองคลิปจะให้เป็นการบ้าน ท่องมาส่งครูแตนแต่ยังไม่ใช่ตอนนี้นะยังไม่ใช่ตอนนี้นะวันนี้เนี่ยเรามีงานมาให้เด็กๆทำอีกแล้วใน เล่มเล็กนะในเล่มเล็กนี้นะมีอะไรนะครับลองมาดูว่าเอ๊ะหน้าที่ครูแตนจะให้เมื่อกี้คือหน้าที่สองที่เราเขียนข้อมูลกันไปแล้วนะทีนี้มาข้อที่สาม มันเป็นคำขวัญนะคะหน้านี้เขาบอกว่าให้เด็กๆเขียนคำขวัญขอนแก่นพร้อมวาดภาพระบายสี เขียนคำขวัญจังหวัดขอนแก่นพร้อมวาดภาพระบายสีเนี่ยครูแตนมีคำขวัญไว้ให้ข้างบนเห็นไหมคะตรงนี้นะเด็กๆเห็นไหมเออนะคะ ตรงนี้นะตรงนี้พระธาตุนะพระธาตุขามแก่นอันนี้นะคะเป็นคำขวัญหน้าเนี้ยนะครูแตนจะแบ่งไปอยู่ประมาณเจ็ดหน้าด้วยกันนะพระธาตุขามแก่นเสียงแคนดอกคูณก็จะเป็นหน้าถัดไปนะเสียงแคนดอกคูณหน้าถัดไปศูนย์รวมผ้าไหมก็หน้าถัดไปนะร่วมใจผูกเสี่ยวก็หน้าถัดไปจนถึงอันสุดท้ายหน้าสุดท้ายก็คือคำว่าเอ่อคำว่าอะไรดีคำว่าอะไรดี อะไรดีนะ เออสุดอะไรสุดอะไรสุดเท่เหรียญทองมวยโอลิมปิกนั่นเองแต่ครูแตนไม่ได้ให้เด็กๆทำทั้งหมดนะครูแตนจะให้เด็กๆรอบนี้จะให้เขียนสามหน้าอ่าครูแตนให้เขียนคำขวัญจังหวัดขอนแก่น นะเขียนลอกมันลงมาพระธาตุขามแก่นก็เขียนพระพอพานนะ พอ รออะพระ นะธาตุ พออาธาตุ พระธาตุ ขาม ขามอะไรดีขามอะไร ขามแก่นนะเวลาเขียนเขียนไม่ต้องรีบนะคะเขียนสวยๆคัดสวยๆนะคะพระธาตุขามแก่นนะ เวลาก๊อปปี้มาลงมาหรือลอกมาลงมา เขียนให้ถูกนะคะแต่มีคำมาข้างบนแล้วพระธาตุขามแก่นเด็กๆก็มาวาดรูปตรงข้างล่างเอ๊ะพระธาตุขามแก่นจะวาดยังไงดีล่ะเออเด็กๆเคยรู้จักพระธาตุขามแก่นไหมเออสัญลักษณ์ของเขาไงเด็กๆลองดูตรงสัญลักษณ์เนี่ยอันนั้นหลักนะไม่ต้องวาดเหมือนก็ได้นะพระธาตุตรงไหนดีอ่าเหมือนตรงไหนอันไหนอันไหนอันนี้รูปนี้นะคะอ่าพระธาตุขามแก่นรูปไหนรูปนี้นะเห็นไหมคะ เด็กๆเห็นตรงนี้รูปนี้ไหมคะเอาสีอะไรดีเด็กๆจะได้เห็นชัดๆอ่า อ่าสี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 เขียวอ่ะ พระธาตุตรงนี้รูปนี้เห็นไหมคะรูปนี้พระธาตุขามแก่นนะเด็กๆก็วาดพระธาตุไปนะทีนี้เวลาวาดรูปนั้นนะคะเวลาวาดรูปไม่เหมือนก็ได้ไม่เป็นไรแต่พยายามนะแต่พยายามให้มันสวยๆนะแต่เชื่อว่าเด็กๆห้อง ทั้งสองห้องนะทั้ง A และ B วาดรูปสวยมากรุ่นนี้นะอ่ะก็วาดพระธาตุขามแก่นเด็กๆจะวาดแบบไหนล่ะพระธาตุนะไม่ใช่วาดรูปนี้เดียวอย่างนี้นะโอ้พระธาตุโอ้เอาพระธาตุมาอยู่ตรงนี้โอ้วาดพระธาตุตรงนี้ดีกว่าเออตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้ แค่นี้ได้ไหมลูกไม่เอานะมันเล็กไปนะไม่เอานะเอามันใหญ่ๆเต็มหน้านี้เลยนะพระธาตุเอาวาดไปเราวาดไม่สวยก็ได้ลูกไม่เป็นไรเพราะว่าเออ เราไม่ใช่กล้องถ่ายรูปแต่ครูแตนว่าเด็กๆวาดสวยมากเลยนะครูแตนเห็นเด็กๆวาด เออนะ แต่อย่าออกนอกขอบเขตเหมือนครูแตนนะเห็นไหมเออขอบนอกขอบเขตอย่างนี้ไม่สวยนะ วาดนะเออนะวาดไป นะ เอ๊ะของครูแตนเบี้ยวอ่ะก็ไม่เอานะอย่างนี้ก็ไม่เอาไม่สวยนะ อ่าเด็กๆก็วาดพระธาตุโอ้เบี้ยวไปอีกแล้วนะ นะเด็กๆก็วาดพระธาตุ แต่วาดไม่สวยนะเด็กๆก็วาดป่ายเจดีย์นะ อ่าพระธาตุขามแก่นแล้วเด็กๆก็ระบายสีแต่เด็กๆวาดสวยกว่านี้ครูแตนวาดไม่สวยครูแตนวาดไม่สวยนะเด็กๆวาดให้สวยๆแล้วก็ระบายสีด้วยนะพระธาตุขามแก่นหน้านี้ระบายสีเสร็จเขียนเสร็จแล้วมาดูหน้าถัดไปนะหน้าถัดไปก็คือพระธาตุขามแก่นแล้วคำว่าอะไรดีคำว่าอะไรดี นะคำว่าอะไรดี เอาคำว่า เสียงอะไรดี เสียงแคนนะอ่ะเขียนก็ไปเด็กๆก็เขียนเสียง เสียงแคน ดอกคูณ เห็นไหมคะเสียงแคนดอกคูณแสดงว่าหน้านี้เนี่ยเด็กๆต้องวาดรูปกี่รูปดีล่ะอืมมันมีคำว่าอะไรอ่ะมันมีคำว่าเสียงอะไร เสียงแคนเห็นไหมคะเสียงแคนโอ้นะคะ เสียงแคนนะเสียงแคนหนึ่งอันแหละ นะคะเสียงแคนหนึ่งอันแล้วนะอีกอันหนึ่งดอกคูณแสดงว่าเด็กๆต้องวาดกี่รูป เออวาดสองนะอันหนึ่งก็จะเป็นแคนแคนคืออะไรเครื่องดนตรีนั่นเองเครื่องดนตรีของทางภาคอะไรภาคอีสานของเรานะคะแคนคือเครื่องดนตรีไม้ทำมาจากไม้ไผ่นั่นเองนะแล้วก็วาดดอกคูณเด็กๆอาจจะแบ่งนะแบ่งหน้านี้เป็นสองก็ได้นะแบ่งเป็นครึ่งหนึ่งหรือไม่แบ่งก็ได้นะอ่าอันนี้อาจจะเขียน อันนี้แคน เออ อันนี้ดอกคูณ แล้วแต่เด็กๆเลยลูก เด็กๆสามารถดีไซน์งานของเด็กๆเองได้นะคะหรือไม่แบ่งก็ได้เด็กๆวาดรวมกันก็ได้นะคะเสียงแคนดอกคูณอันถัดไปเมื่อวาดรูปเขียนเสร็จแล้วอีกอันหนึ่งนะคะเสียงแคนดอกคูณอันนี้เป็นคำว่าอะไรดีศูนย์อะไรดีศูนย์อะไรดี ศูนย์รวม เวลาเขียนเริ่มจากข้างตรงนี้ก็ได้นะลูกข้างหน้า ศูนย์ รวม ผ้า ไหม เห็นไหมคะศูนย์รวมผ้าไหม เด็กๆก็วาดรูปอะไรดีผ้าไหมนั่นเองนะคะวาดรูปผ้าไหมนะวันนี้ครูแตนจะให้เด็กทำสามหน้านะดูซิว่าเอ๊ะงานวันนี้ครูแตนให้เด็กๆทำกี่หน้านะอันนี้หนึ่งให้คัดคำขวัญนะคัดคำขวัญกี่หน้านั่นเองสามหน้านะเริ่มตั้งแต่พระธาตุขามแก่นเสียงแคนดอกคูณศูนย์รวมผ้าไหมวันนี้เอาแค่สามหน้าพอนะคะ เขียนหรือคัดลงมาให้สวยๆพร้อมกับวาดรูประบายสีนะอ่าหน้าที่คัดก็มีพระธาตุขามแก่นใช่ไหมพระธาตุ ขามแก่น เสียงอะไร เสียงแคน เสียงแคนดอกคูณ แล้วอีกอันหนึ่งก็คืออะไรศูนย์อะไรนั่นเอง ศูนย์รวม ผ้า ไหมสามหน้านี้นะคะสามหน้านี้ให้เด็กๆเขียนลงไปนะเอาคำขวัญมาพร้อมกับวาดรูปนะพร้อมกับวาดรูปดูซิว่าใครจะทำสวยแต่เมื่อเสร็จแล้วยังไม่ต้องส่งเพราะว่ารอบหน้าครูแตนจะเอาให้เสร็จ ทั้งหมดอีกสี่หน้านะเดี๋ยวเราจะมาทำอีกสี่หน้านะอ่า ทีนี้วันนี้นะครูแตนมีงานให้เด็กอยู่ เท่านี้นะคะทำอยู่แค่สามหน้านี้นะคัดแล้วก็วาดให้สวยๆนะคะเอาละวันนี้นะคะแตนใช้เวลากับเด็กๆพอสมควรแล้วนะคะเด็กๆจะได้ไปเบรกแล้วก็ไปล้างมือเข้าห้องน้ำดื่มน้ำนะดื่มนมให้เรียบร้อยแล้วก็มาดูในวิชาถัดไปนะคะเอาละวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย